โอเคครับ อยู่กับนกเขาไฟสายเก๋ว อีกเช่นเคยนะครับ พี่น้องทุกมือทุกคน อากาศดีเด้อตอนเย็น อากาศตอนเย็น ครับ นี่ครับ นกว่าเป็นมองมีโรคมีภัยหรอก นก ครับ อยู่ดี อากาศดีเด้อตอนเย็น ภาคกลางเฮา เสาะหาแมวสักหน่อย เกือบกินนกเลยแมว แมวพี่น้องแมว แมว ไอ้ ไล่แมว ไล่แมว โอ้โหยเกือบจับตัวมันได้ ขอประทานอภัย กล้อง มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่กล้อง ถือกล้องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แม็กถามอะไร ถือกล้องอาจไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ โอ้ไฟเสีย กับลูกนก นกเขา นี่ครับ พี่แม็กตัวอะไรวะมาดูดิ พี่บนเกือบจับแมวได้เลย ย่อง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 เบาๆมันกำลังเดินเพลิน แมว บ้ามาเล็กเกือบจับได้นิดเดียวแต่เตะมันได้ เตะตัวมันอ่ะ มันเดินมันเพลินอ่ะ แล้วมันก็คันคอมันหยุดเกาคอเตะปุ๊กวิ่งเข้าไปบ้านยายสอนเลย โอ้กล้องอาจจะถือไม่นิ่ง จักแล้ว ขับยังมาหู ไปดูนกก่อน ขอประทานอภัยถือกล้องไม่ค่อยนิ่ง ขาตั้งกล้องไม่มี ไม้เซลฟี่ไม่มีครับ จะประดิษฐ์เองสักหน่อยจะทำเอาเองสักหน่อยไม่ค่อยมีเวลา ครับนก เก๋วพี่น้อง คลิปนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แหละ สวัสดีทุกมือทุกคนไปแล้ว